สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะวันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยยางเล็ก ลูกชายก็จะใส่ไป ใส่ปุ๋ยยางเล็ก ใส่แบบนี้นะคะสาม หยอดลงไป เดี๋ยวใส่ไปคนละแถวคนละแถวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ร่องนี้นะคะไปเรื่อยๆใส่เป็นร่องๆไป มันจะได้ไม่หลงนี่แหละค่ะหลังจากที่ หญ้ารกๆนี่เราก็เอาออกไปแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ย ให้มันได้กินทันท่วงที ไปเดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยกันเลย อันนี้คงจะเสร็จ ไม่นานก็คงจะเสร็จเพราะว่าลูกชายก็มาใส่ด้วย วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ มาใส่กันเลย กำใส่หนึ่งกำ แล้วก็ สามหลุม ใส่ไปแบบนี้ เวลาฝนตกมันก็จะได้กินเร็ว มาหยอดลงไป ทรงพุ่มนี้ กำหนึ่งกำหนึ่งเลย มันอ่อนดินมันอ่อน สามหลุม มีน้ำอยู่มันก็เลยอ่อน ใหญ่ไปเลยมันจะได้สวย หญ้าที่มันรกๆเราก็เอาออกไป สวยแล้วสวยแล้ว หญ้าเอ้ย คนละแถวคนละแถวไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะได้สูงกว่ามันสำปะหลัง เพราะว่ามันสำปะหลังจะเป็นปลูกก่อนเนาะ เราปลูกก่อนลูกชายก็จะไปแถวนั้น ไปคนละแถวละแถวนะคะ เดี๋ยวมันจะได้ไม่หลงกัน นี่แหละ ใส่ปุ๋ยแล้วมันก็จะเขียวเขียว หญ้าทำไม เยอะแท้เนาะ นี่นะคะ ยังเล็กอยู่ปีนี้นะคะ ประมาณอีก 6 ปี โอ้อีก 6 ปีนะคะกว่าจะได้กรีดก็ นานพอสมควร แต่ก็ยางพารา มันก็โตเร็วอยู่ถ้าเราดูแล อันนี้หญ้ามันรกเพราะว่าเพิ่งปลูกปีแรกนะคะ เพิ่งปลูกปีแรกอยู่ติดกับภูเขาเนาะ มันจะเป็นภูเขาหลวง ภูเขาหลวงนี่จะกว้างขวางแบบโอ้ธรรมชาติมากเลยนะคะ เพราะว่าของอยู่ของกินเยอะ ของอยู่ของกินเยอะมากเลย ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่ ตอนนี้เนาะ เริ่มปลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปมันก็คงจะงาม เป็นแถวเป็นแนว เพราะว่าเรากลัวหลงเนาะ เวลาเรามากรีดมันก็จะหลง มันสำปะหลังก็เท่ากันนะคะปีนี้ สวยงามเท่าเท่ากัน อยู่ติดกับภูกับป่ากับเขานี่แหละเนาะ เห็นแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย นี่แหละเมฆหมอกก็กำลังสวยงาม ฝนฟ้าก็เป็นใจนะคะปีนี้ ฝนฟ้าก็เป็นใจ ฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดูกาล มีแต่ภูแต่เขานะคะ ล้อมรอบหมู่บ้าน หากินแบบธรรมชาติก็โอ้โหง่ายง่ายดีเนาะ หน้าเห็ดก็กินเห็ด หน้าหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ ตอนนี้หน่อไม้ก็กำลังออกเยอะแยะนะคะ เห็ดก็มีทั้งเห็ดเผาะเห็ดละโงก ได้ทุกเห็ดนะคะ เพราะว่าเราอยู่แบบนี้ก็ตามธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวพอตกกลางคืนก็มากรีดยางพารา ยางพารามันใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็จะได้โค่นแล้วนี่เนาะ นี่ก็จะได้ นี่ก็สองมีดแล้ว กรีดได้สองมีดก็ฝนตกน้ำก็เต็มโป๊ะแบบนี้แหละ สำหรับสวนชาวสวนยางพารานี่ค่ะ ใหญ่แล้ว ต้นเท่า โอ้ ใหญ่มากแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ